ราช
เหรอ
นั่นแหละกำลังเห็นไหมมองซ้ายมองขวาถ้าเห็นไก่ลากไก่ไปกินในน้ำเลยนะน่ะ ถอยหลัง ราชบุตรเขยถอยหลังแสดงว่าล้อฟรีปึ๊ดล้อฟรีปึ๊ด
มาหรือยัง
ให้เรียบร้อยมาแล้วพระพุทธเจ้าค่ะราชบุตรเขยอยู่ด้านซ้ายพระพุทธเจ้าค่ะ
ฮะ
ราชบุตรเขยหรือผู้หญิงผู้ชายหลงตั้งเต้าเนาะ
กะลาสีหรือเปล่าเนี่ย เอาเงยหน้าขึ้นสิ
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ
ไปหากระเบนระวังจะไปทิ่มตาเจ้าเขา หากระเบนขึ้นมาเก็บเลย
โอ้โหแล้วพกอะไรมาตุงขนาดนั้นน่ะ
GPS
โอ้โห แล้วคือ เดี๋ยวใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวองค์หญิงจะทรงก็ตกใจ
อะไรกันแน่วะ
เครื่อง GPS พี่ยะค่ะ
จะได้พกพาอาวุธเข้ามาไม่ได้นะ
ไม่มีหรอกพี่ยะค่ะ
เขากลัวผมหลง
มาถูกแล้วล่ะ เป็นทหารเรือหรือไง
ว่า รูปร่างคล้ายๆ เข็มทิศก็
GPS
เป็นนายทหารเรือหรือไง
เป็นอะไรแน่เนี่ย
ไม่รู้ ผมจับมาได้แต่ไอ้สองคนนี้แต่งตัวผมมา
ไอ้เข็มทิศอย่างเงี้ยไอ้เรื่องอะไรนะเขาเรียกอะไร
เครื่อง GPS
GPS กลัวหลงทาง
เอ้ยมึงสละให้เจ้าสักอันที่มีไหม
ทำไมอ่ะ
ไอ้นี่ก็หลงบ่อย
ไม่ได้สลาดนี่ไปเอาของเจ้ามา
นี่มีแผนที่นะไม่ต้อง
จับมาได้พระเจ้าค่ะ
บุคคลคนนี้ที่จับมาได้ใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
ชื่อเรียงเสียงอะไรเรา
นาม
ชื่อบุญทุ่งพระเจ้าค่ะ
ชื่อบุญทุ่งเหรอสงสัยจะเป็นคนบ้านนอก
พระเจ้าค่ะ
ตามสบายนะ เจ้าเป็นผู้ที่จับม้าแก้วประกายได้ใช่ไหม
ถูกพระเจ้าค่ะ
ไปจับได้ที่ไหน
เอ้ยบอกไปบอกไป
เขาถามมึงก็ตอบไปสิจับได้ที่ไหนก็ตอบไปสิ
จับได้ที่ไหน
ในส้วม
ฮะ
อย่าพูดส้วมต่อหน้าเจ้าหยาบคาย
อย่า
อะไรกัน
พูดว่าอะไรแล้ว
ห้องอาหารหมา
ห้องอาหารหมา
ไปทำอะไรที่นั่น
ก็กำลัง
ห้ามพูดคำว่าขี้หยาบคายต่อหน้าเจ้าห้ามพูด
พูดว่าอะไรอ่ะ
ถามเขา
ขี้ต้องเรียกพระมูลตูด
เยี่ยวล่ะ
พระคงคาบูด
ตดล่ะ
ทรงพระพายุตูด
แล้วตูดไอ้ที่อะไรตูดล่ะ
ตูดก็สถานีขี้แหละ
ก้าวหม่อมฉันกำลังทำธุระอยู่เจ้าค่ะ
เลยจับมาแก้วประกายได้
ม้านะมาหน้าห้องของตัว เสียงป๊อกป๊อกป๊อก
อ่าฮะ
ที่แรกนึกว่าขายก๋วยเตี๋ยว
อะไร
ไม่ใช่
แล้วอะไร
งบคุณไปดู
ฮะ
คุณพระช่วย มาแก้อุปการโอ้โหยืนสง่างาม
สง่างาม
สง่างาม ไล่มันไปแล้วมันไม่ไป
ไม่ไปเหรอ
เหมือนตามองสบตา
อ้าว
วาสนาเราตรงกัน
ใช่
มันยึกหน้าบอกว่ามาอยู่กับฉันเธอมาอยู่กับฉัน
อย่างนั้นเหรอ
กระหม่อมฉันเห็นว่ามาสวยเลยขี่มันออกมาคุณเจ้าค่ะ
อย่างนั้น
เป็นเหมือนเทวดาฟ้าส่งมาให้เกิดให้เรามาคู่กัน
โอ้โหด้วยบุญญาบารมีของเจ้า
เวรกรรมเนาะ มาเนาะ คนดีๆก็ไม่ให้จับ
เอาแล้วอย่างเงี้ย
จังไรอ่ะ